วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำได้สร้าง all time high ขึ้นไป เริ่มต้นจากการ retest อยู่ที่ราคาของฟิวเจอร์ ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า นะครับ แล้วราคาทองคำก็ดีดออกจาก London Session ขึ้นไปอย่างรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็สร้าง all time high ขึ้นมาได้ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ของฟิวเจอร์นะครับ หรือว่าราคา ซี เอฟ ดี อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้า นั่นเองนะครับ กี่ครั้งแล้วครับที่เราพลาดโอกาส Big Order ตรงนี้ไป Big Order ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมี Order Flow นะ ถ้าคุณมี Data Feed Level สอง Order Flow ให้ดูนะครับ คุณจะเห็นอะไรบางอย่าง คุณจะเห็นอะไรแบบนี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบสอง Order ที่เกิดขึ้นตอนวันศุกร์ใน London Session Opening ครับ ที่พาราคาทองบินขึ้นไปถึง All Time High ได้ ทุกคนจำโพสต์นี้ได้ไหม ได้โพสต์ไว้ที่ สี่ วันก่อนนะครับ วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผมโพสต์ไว้ ราคาทองคำฟิวเจอร์มี Big Limit Order ห้าร้อย Order ติดตั้งอยู่ที่แถวแถว สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วผมก็เลยบอกว่าตลาดเอเชียมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างผิดปกติ เราพูดถึงราคา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฟิวเจอร์จะอยู่แถวแถวนี้ ตรงนี้ครับ แล้วดูครับวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผมโพสต์ สี่ วันก่อนเนาะ คือตรงนี้ครับ เราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าตั้งแต่จุด สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ คือ movement ของทองคำที่เดินทางขึ้นไป แล้วนี่นะครับคือข้อดีของการมอง limit order ในอนาคต เราจะรู้เลยแล้วว่าอนาคตกำลังรออะไรเราอยู่ แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูว่าการเทรด big order การเทรด big trade strategy บี โอ เอส เอส นี้มันทำยังไงนะครับ เข้าไปดูด้วยกันเลยครับ คลิปวันนี้ผมจะพาไปดูอะไรคือ big trade จะนำเสนอ step by step how to open the position ครับในการเทรด big trade strategy เราเทรดมันยังไงนะครับ ขาเข้า การเข้าออเดอร์ การออกออเดอร์ แล้วก็การตัดสินใจด้วยว่าออเดอร์ไหนมันเป็น big trade ที่สามารถเข้าได้ แล้วก็จะพาไปดูตัวอย่างนะครับ หลากหลายตัวอย่างที่ได้รวบรวมไว้ เพื่อที่จะได้เข้าออเดอร์ได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจคอนเซปต์ของระบบการเทรด Big Trade Big Trade หรือว่าเราเรียกมันคำย่อว่า บี โอ เอส เอส ย่อมาจากคำว่า Big Order Seek Strategy กรณีของตัวอย่างตรงนี้เราจะเห็นว่าเรามี Big Order เข้ามาในตลาดนะครับ ส่วนนี้แล้วก็ช่วงนี้นะครับ เป็น Up Trend ขาขึ้นอยู่ เห็นไหมครับ ตลาดสร้าง Higher High ขึ้นมาใหม่ แล้วก็พักตัวอยู่ที่ตัว Higher Low ราคาดีขึ้นมาอีกรอบนึง รายใหญ่เปิดออเดอร์อยู่ในช่วงที่ตลาดดีดทะลุ high high ขึ้นไป แล้วจุดตรงนี้แหละครับ คือเขาวางออเดอร์เขาไว้ ทีนี้ไอเดียของเราในการเทรด Big Trade Strategy นะครับ เราจะเห็นว่าถ้า Institution เขาวางออเดอร์ไว้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบแปด ออเดอร์ในกรณีนี้ เราก็จะเอาโซนนี้ครับ เป็นโซน buy ของเรา ในอนาคตนะครับ เราจะรอให้ราคาหมุนเวียนกลับมา แล้วเราก็เปิดออเดอร์ขึ้นไปกับเขา Big Trade เกิดขึ้น แล้วจุด buy ของเราคือจุดนี้ ตลาดสร้าง lower low ลงมาใหม่ สวิงกลับขึ้นไป lower high แล้วก็ดีดลงมาอย่างแรงเลยเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่มีที่เขาสร้าง supply zone ลงมานะครับ มีเป็นแท่งเทียน สามสิบ นาที สาม แท่งเทียนติดต่อกันอย่างนี้ move ลง ลง แล้วก็ลง แล้วก็จะมี institution นะครับ ที่เปิดออเดอร์แรงมาก ๆ เลยอยู่แถวแถวโซน break of structure ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับคือจุดที่ สามร้อยแปด ออเดอร์เข้ามาในตลาด Big Trade เกิดขึ้นตรงนี้ เราจะใช้กลยุทธ์ขา sell ของเรา วางออเดอร์ไว้แบบนี้ แล้ว sell ไปกับเขา ตัวอย่างต่อไปขาลงเหมือนกันนะครับ เป็น down trend ที่มี movement แรงมาก ๆ เลยนะครับ ราคาสร้าง lower low ลงมาใหม่แล้ว ราคากลับขึ้นไปสร้าง retracement แล้วก็มีการ passive sell เกิดขึ้นที่ราคาหางของ สามสิบ นาทีตรงนี้นะครับ แล้วราคาก็ดีขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วจุดจุดนี้แหละครับ คือจุดที่เราจะใช้โอกาสของการ sell ไปกับรายใหญ่ ตรงนี้ ด้วยการเปิดออเดอร์ sell ลงไปกับเขานะครับ นี่คือจุดที่เข้าออเดอร์ได้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วย โดยที่มองแค่ candlestick ตรงนี้ก็รู้นะครับ โปรแกรมของเราสามารถบอกได้ใน candlestick ด้วยว่า big order big trade มันเกิดขึ้นตอนไหน ขาขึ้นก็เหมือนกันนะครับ ดูครับ big trade เกิดขึ้นอยู่ที่หางราคา ราคาอยู่ที่หางจะเป็น rejection ราคาอยู่ที่เนื้อเทียนจะเป็น trend continuation นั่นเองนะครับ big trade เกิดขึ้นอยู่ที่หางของราคาตอนลงมาอย่างแรงเลย แล้วก็มีการ reject เราจะใช้ สามสิบ นาทีต่อไปตรงนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ราคาลงมาใช่ไหมนี่เขาจบอยู่ตรงนี้ลงมาแล้วเราก็เปิด buy order ขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บกำไร เก็บโอกาสตามที่เขาวางออเดอร์ไว้ สอง จุดนี้นะครับออเดอร์พวกนี้ส่วนมากถ้าเราตั้งฟิลเตอร์ให้ถูกต้องนะ จะมากกว่า ร้อยออเดอร์ขึ้นเป็นต้นไปนะครับ มันค่อยจะโชว์ big trade เกิดขึ้น เราสามารถตั้งเป็น ห้าสิบ ออเดอร์ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ตั้งอย่างน้อยนะครับ เจ็ดสิบห้า ออเดอร์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรากำลัง run โปรโมชั่น Gen สอง เป็น Training Package Combo ที่สามารถเรียน Order Flow Training Gen หนึ่ง แล้วก็ Gen สอง ได้พร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็มีการลดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อย คนแรกนะครับที่ใช้โบนัสโค้ด Gen ยี่สิบยี่สิบสี่ นะครับ สามารถ เอา Combo Package นี้ไปเรียนได้เลยนะครับ Order Flow Gen หนึ่ง Training นะครับ บวกกับโบนัส สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ Gen สอง บวกเข้าไปอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ในนี้แล้วก็จะมีการอธิบายการใช้โปรแกรมด้วยนะครับ แล้วก็การผ่าน Apex Future Prop Firm Trade ยังไงนะครับแล้วมีลดราคาด้วยตอนนี้ครับด้วยการใช้ Promotion Code ของผมนะครับของ Apex Future Prop เรากำลังรับสมาชิก วี ไอ พี ที่อยากจะเป็นสมาชิก หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็มีโปรโมชั่นลดราคาด้วย แล้วก็มี Trade Manager นะครับที่อยู่ในนี้ด้วยครับไปที่ wop dot com แล้วก็ slash orderflow dash footprint com นั่นเอง ดู setup ตรงนี้ดีๆครับ Big Trade เกิดขึ้นอยู่ที่ปลายราคาพอดีนะครับ นี่คือเป้าหมายของเรา เราเห็นว่าราคากำลังสร้าง supply zone อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือโซนที่เราจะ spot สำหรับอนาคตของเรานะครับ Big Trade เกิดขึ้น แล้วก็มีการ rejection แล้วก็มี rejection แล้วก็มี rejection หลายรอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโซนตรงนี้จะเป็นโซน sell ของเราที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีโซน passive sell ตรงนี้ big trade เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ นี่คือการกลยุทธ์ของการมองดูนะครับ คือเขาแตะรอบหนึ่งปุ๊บ ราคาจะมี reaction เกิดขึ้นทันทีเลย จุดนี้ก็เหมือนกันครับ จุดนี้ที่ big order เข้ามาในตลาดโซนนี้นะครับ แล้วจะเห็นว่ามันจะ build up ราคาโซนนี้ใช่ไหมครับ นี่คือโซนที่เราจะต้องวางความเสี่ยงของเราให้เหมาะสม ปฏิกิริยาของตลาดมานะครับ แล้วถ้าเรามองดูนะครับ ถ้าเรา sell ลงมาตรงโซนที่เขาแตะออเดอร์พอดีตรงนี้นะครับ ด้วยความเสี่ยงของเราอยู่ที่มากสุดเนาะ เช่นถ้าเราวาง stop loss ของเราไว้ เราจะ stop loss ประมาณ แปดสิบ pips ตรงนี้ครับ แล้วก็ risk reward ของเรา หนึ่ง ต่อ สอง อย่างน้อยครับ ดูครับ เราจะได้ risk reward ประมาณนี้ นี่นะครับ คือเอาราคา high ของแท่งเทียนที่กำลังเกิด big order sell เกิดขึ้นตรงนี้ครับเนาะเป็น bid stop loss ของเราอยู่ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ นี่ก็คือการ คือผมแนะนำใน New York Session ให้วาง stop loss ไว้เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วราคาก็ drop ลง สอง risk reward สอง สอง นั่นเองตรงนี้ นี่คือการเทรด big trade นะครับ The first touch is the best ก็คือตอนที่ราคาไปแตะ big trade รอบแรกจะ the best เลย ทีนี้ราคา drop ลงมานะตอนข่าวพอดี drop ลงมานะครับ แล้วก็มี big trade เกิดขึ้นอยู่ที่หางราคานะครับ แสดงว่ามี buyer position นะครับ ป้องกัน position ตัวเองไว้ ตรงนี้ เราจะใช้กลยุทธ์ของ Big Order ตรงนี้แหละครับ เป็นตัวช่วยในการ buy ขึ้นไปของราคานะครับ ออเดอร์ของเขาดูครับ ห้าสิบเก้า แล้วก็มี หกสิบ ออเดอร์เป็นเขียวเป็นแดงนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นสีแดงนะครับสำคัญก็คือมันจบอยู่ที่ปลายราคาหรือว่ามันจบอยู่ที่ในเนื้อเทียนนั่นเองนี่คือสำคัญมากกว่านะครับ เราเปิด sell เราเปิด buy position ไว้ตรงนี้ first touch หรือว่าตรงนี้ด้วยความเสี่ยง สมมติผมวาง buy ไว้ตรงนี้ ด้วยความเสี่ยงของผมจะอยู่ที่หางราคาพอดี นี่นะครับผมจะเสี่ยงประมาณแถวแถวเอาเป็น เก้าร้อย จุดเลยก็ได้ นี่ครับ แล้ว risk reward ของเรา หนึ่ง สอง spot หนึ่ง สอง ให้ได้นะครับ นี่จะอยู่ที่นี่ นี่คือเราเทรดอยู่ใน time frame สามสิบ นาที เห็นไหมครับว่า reaction ของมันรุนแรงมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาว่าเราจะเลือก ที พี ยังไงเนาะให้เพิ่ม วี แวป เข้าไปนะครับ ค่าเฉลี่ย volume weight average price เข้าไป เราจะเห็นว่าราคามันหลุดออกมาจาก deviation สามจุดศูนย์นะก็คือมันถูกมาก ๆ เลยราคานะครับ แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไปอย่างน้อยขึ้นไปถึง วี แวป ศูนย์กลางใช่ไหมนี่ วี แวป ศูนย์กลางเราจะได้ risk reward ประมาณ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็เอา หนึ่ง สอง ให้ได้ พยายามอดทนให้ได้จนกว่าตลาดจะขึ้นไปให้ถึงนะครับ reaction ของ volume ที่อยู่ใน big trade zone เกิดขึ้นแน่นอนครับเนาะเขาจะเกิดขึ้นรุนแรงหรือว่าแค่แป๊บเดียว อันนี้เราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควบคุมความเสี่ยงตาม checklist ของเรานะครับ ถ้ามันเป็น up trend ในกรณี up trend ที่รุนแรง ราคาจะ reaction ของเขาจะน้อยมาก เห็นไหมครับนี่ up trend ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเราจะเราจะต้อง sell ลงมาใช่ไหม ผมคิดว่าเราสามารถ sell ตรงนี้ได้ แต่แค่แป๊บเดียวไงนะครับ เพราะว่ามันมี buy momentum ค่อนข้างแรง เพราะว่าราคาอยู่ในโซน break of structure ของ supply พอดีตรงนี้นะครับ นี่เขากำลังจะ break supply zone ออกไปนะครับ นี่ทำไมมันถึงสำคัญนะครับ ที่เราควรจะรู้ไว้ว่าเรากำลังอยู่ในโซนอะไรครับ ถ้า supply ตรงนี้ถูกเบรกไปแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรหยุดราคาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ก็มี big buyer นะครับที่เข้ามาในตลาดด้วยตัวนี้ ตรงนี้ work ครับ นี่ตรง big trade ตรงนี้ work ดูครับ เรามี big order เข้ามา เรามี big order เข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นไหมตอนที่ราคาสร้าง all time high ขึ้นไปนะครับ แล้วราคาก็ drop ลงเนาะ แล้วมี big trade ในโซนนี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับ reaction มาแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เกือบถึงเหมือนกันนะครับ แต่ reaction ตรงนี้สวยมากนะครับ เราสามารถ buy ไปกับเขาได้ตั้งแต่ตรงนี้ด้วย stop loss stop loss ของเรานะครับ ผมแนะนำให้วางอยู่ข้างล่างนี้ครับ ถ้าใครแบบโอเคสำหรับ stop loss เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย จุดเนาะ แล้วก็ take profit อยู่ที่ risk reward หนึ่ง สอง หรือว่า high high ตรงนี้ spot high high ไว้ หรือว่า risk reward หนึ่ง สอง นะครับ นี่เราจะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่ big trade strategy นะครับ work มาก ๆ เลยในตอนที่ราคาเป็น aggressive buy เป็น aggressive trend ที่เกิดขึ้นนะครับ โซนนี้ reaction ของตอนที่ราคาสร้าง all time high ขึ้นมาตรงนี้มีน้อยมาก ๆ เห็นไหมครับว่ามัน aggressive ขนาดไหน ราคาตรงนี้นะครับ มันสามารถ sell ลงมาได้ครับ แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นมันหมดอายุเร็วเนาะ ถ้าเราแบบอยู่ใน all time high อยู่นะครับ up trend มันมาแรงมากครับ reaction มาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นตรงนี้ ตรงนี้เราก็เทรด buy ขึ้นไปได้เห็นไหมครับ นี่ reaction ของเขาคือตอน big sell ร้อย order เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ราคาก็ลงมา reject นะครับ time frame ที่ผมใช้นะ ในโปรแกรมที่เรามองรายใหญ่นะครับ เราใช้มองใน time frame สามสิบ นาที มัน work สำหรับ up trend มัน work สำหรับการ trade rejection นะครับ the first touch is the best นะครับเป็นเทคนิคที่ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเอาไว้ใช้ในการเทรด day trade scalper หรือว่า swing trade มองดูจุดสำคัญเนาะ อันนี้คือแค่กลยุทธ์การเทรด big trade เฉยๆนะครับ คลิปต่อไปนะผมจะทำคลิปให้มันเกี่ยวข้องกับการเทรด volume ให้มากขึ้นนะครับ การอ่านโดมอ่านยังไงนะครับ การอ่าน order flow นะครับให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ range bar strategy มันอ่านกันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจระบบการเทรด order flow นะครับ ที่ผมใช้ไลฟ์อยู่ประจำกับ วี ไอ พี แล้วก็ไลฟ์ New York Session หรือว่าการเทรดไลฟ์ใน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ จะใช้อยู่ประจำเลย